สวัสดีครับ อยู่กับผม Big Big นะครับในช่อง Big Big Channel นะครับ ความรู้วันนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะมาสอนเพื่อนๆดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า capcut กันเอาไว้สำหรับตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่ตัว Google เลยนะครับ เว็บ Google แล้วพิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลด capcut นะครับสำหรับ พี ซี นะครับ คลิกขึ้นมานะฮะแล้วก็เลือกเลือกเมนูแรกเลยครับโหลด capcut อ่าเขาจะขึ้นมาตรงนี้เลยฮะว่าให้เราเนี่ยดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไม่ใช่ดับเบิลคลิกก็คลิกไปครั้งหนึ่งนะฮะก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอ capcut ดาวน์โหลด ซึ่งโหลดไวมากครับ เพราะว่าความจุค่อนข้างน้อยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลิกไปที่ตัวมุมบนเนี่ยฮะโฟลเดอร์ที่ capcut อยู่นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเพื่อ install นะครับ ก็รอรอจนกว่าตัว capcut เนี่ยครับเขาจะ install เสร็จ ซึ่งตัว location เนี่ยฮะผมไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ เพราะเขาจะลงไว้ในในไดรฟ์ C เลย เป็นโปรแกรมตัดต่อที่มีความจุค่อนข้างน้อยแล้วก็ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้ใช้ใน Windows ได้แล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้เขาจะเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในมือถือนะครับ ต้องขอบคุณคนที่เขาสร้างขึ้นมานะฮะ ให้เราได้ใช้กัน ตอนนี้ก็รอครับ รอจนเขาโหลดเสร็จสำหรับในคลิปหน้านะครับ อี พี หน้าผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะฮะ เกี่ยวกับการตัดต่อลบแยกวางนะครับ ตอนนี้ก็ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเด้งหน้าตัวของ capcut เนี่ยขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะฮะ กด config ไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเครื่องผมเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ผมได้ล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ก็เข้ามาคลิก New Project นะฮะ นี่นะครับ หน้าต่างโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องการตัดต่อวิดีโอตัดลบแยก ผมจะมาสอนเพื่อนใน อี พี ต่อไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บิ๊กบิ๊กนะครับ ขอบคุณครับ